รับงานคู่
วันนี้มาร่วมงานเปิด
ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ ก็ตื่นเต้นไปด้วยเลยอ่ะ
อ่าอ่า
<laughs> ปกติถ้าออกคนเดียวนะมันจะไม่แบบไม่ตื่นเต้นเท่านี้
อ่าอ่าอ่า
ใช่ครับมีผมเป็นภาระนิดหน่อย
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตื่นเต้นตื่น
เป็นไง
อ่
เต้น
ครับ
คะคุณไซตอนนี้
า
ก็ ตื่นเต้นครับไม่เคยไม่เคยออกอีเวนต์กับมิวแบบนี้เหมือนกันครับก็ก็
อ่า
เป็นงานแรกที่เป็นคู่จริงจัง
เป็นคู่จริง
ที่เป็นคู่จริงจังแล้วก็ใช่แล้วเขาต้องขึ้นเวทีด้วยอ่ะ
อ่าต้องกงต้องกล่าวอะไรอย่างงี้
ใช่ค่ะ
ต้องเตรียมพร้อมไหมคะตรงนี้
ต้องซ้อมมาจากบ้านยังไงไหมให้มิว train ยังไงไหมคะ
ก็เมื่อกี้เราก็นั่งแบบซ้อมกัน
อ่า
เออ
เราต้องพูดอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แล้วก็พอไปถึงบนเวทีก็ลืมบ้างอะไรอย่างเงี้ยช่วยกัน <laughs> ช่วยกัน
แต่ก็ออกมาได้ดีอยู่นะคะ
<laughs> ได้อยู่ใช่ไหม
อ่า อ่ะพูดถึงที่นี่หน่อย
อืม
เป็นยังไงบ้างได้ลอง
งานวันนี้ค่ะ The Best
อ่าโรง
เข้าไป ทดลอง
Cinema by
ภาพยนตร์
ใช้แล้ว
Omazz อ่า
ค่ะก็ตอนนี้นะคะที่ เอส เอฟ นะคะก็ได้เปิดโรงภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดนะคะ THEBEDCINEMA by Omazz นะคะซึ่งเป็นโรงภาพยนตร์ที่แบบพิเศษมากๆเลยเนาะเพราะ
ค่ะ
ๆใช่
ว่าเป็นเตียงที่แบบเอ่อเป็นระบบไฟฟ้านะคะจาก Omazz นะคะก็สามารถแบบว่านอนแล้วก็ปรับเอนตามความต้องการเราได้เลยด้วยแบบรีโมทอะไรเงี้ยแล้วก็จะปรับเป็นแบบระบบนวดก็ได้ด้วย
อ่าจริงมันตอบโจทย์กับคนยังไงบ้างแบบคนดูหนังรู้สึกว่าอยากแบบเต็มอิ่มหรือว่ายังไง
ใช่
อ่ะพี่
ก็ <laughs> ก็เป็นโรงที่มีความสะดวกสบายนะครับแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างมากอะไรเงี้ย
<laughs> อืม
ค่ะ
เบาะนวดก็ดีป๊อปคอร์นก็อร่อยอะไรเงี้ยครับแล้วเขามีเลานจ์มีอะไรด้วย
ใช่ ใช่ค่ะก็ อืมก็เหมือนแบบเหมือนนั่งดูหนังอยู่ที่บ้านเผลอๆแบบเตียงสบายกว่าเตียงที่บ้านอีกอะเนาะ
เออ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 เห็นว่าเขาว่าแบบเป็นคนชอบดูภาพยนตร์กันอยู่แล้วด้วย
<laughs> ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่าเราก็ได้มาดูโรงภาพยนตร์กันอยู่แล้วจริงๆหนังเรื่องแรกที่เราดูกันเลยก็คือที่
ใช่ครับ
เอส เอฟ เหมือนกันเนาะ
ใช่ เดทแรกก็ที่เนี่ย
อืม ใช่ <laughs> ตอนนั้นก็ยังแบบว่า
อ่า
ต้องแบบ เอ่อต้องการความเป็นส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
<laughs> ก็ดีค่ะเพราะก็เป็นเป็นเอ่อเป็นโรงภาพยนตร์ที่เหมาะกับใครที่ต้องการความ private แล้วก็ต้องการที่จะเหมือนแบบมาพักผ่อนระหว่างดูหนังจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม ฝากค่ะฝากเชิญชวนค่ะ
คนที่ชอบดูหนังและความสะดวกสบาย
ค่ะ ค่ะก็ก็ฝาก THEBEDCINEMA by Omazz นะคะก็เป็นประสบการณ์ใหม่สำหรับการชมภาพยนตร์นะคะเพราะว่าเป็นเตียงไฟฟ้าที่ปรับเอนได้นะคะพร้อมกับระบบเสียงคุณภาพจาก เอส เอฟ นะคะก็รับรองว่า ได้ชมภาพยนตร์ที่ ระบบดีแล้วก็นอนสบายด้วยค่ะก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งสำหรับการชมภาพยนตร์ค่ะ
อืม อ่า อ่าอ่ะ
สำหรับชีวิตคู่เป็นยังไงบ้างตอน
มิวหายหน้าหายตาไปเลยเหมือนกัน
ใช่ค่ะเหมือนแบบไม่ได้เจอพี่ๆนานมากเลย
ค่ะ อ่า
<laughs> ถ่ายละครอยู่
แบบอ่า
<laughs> ถ่ายละครอยู่ค่ะแล้วก็ก็นี่แหละ ได้พักผ่อนกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
อืม
เราก็มีแบบวันหยุดกันเยอะเนาะ
อืมตอนนี้
อ่า
ใช่
แบบต้องแบ่งเวลาได้ลงตัวแล้วใช่ไหมคะทำงานกับเรื่องครอบครัวอะไร
ก็จะ ก็ลงตัวนะคะเนาะ
อืม
ก็ลงตัวครับ
อืม
อ่า
ก็ดี
ใช่เพราะว่าด้วยความที่แบบ เอ่อ ตอนแรกๆเราก็แบบเหมือนเราก็จะแบบกังวลว่า
อา
ระหว่างคิวละครเรากับงานของคุณเซนที่แบบเป็นงานที่ต้องไปออฟฟิศจันทร์ถึงศุกร์อย่างเงี้ยมันจะแบบ
อืม
ลงตัวกันไหมอะไรเงี้ยแต่ไปมาเราก็ปรับกันได้อืม
อา
แต่ก็เห็นมีคุณเซนไปออกงานกับมิวบ้าง ก็คือเหมือนตัวติดกันเลยไหมคะอย่างนี้
ค่ะ <laughs> จริงๆเขาก็ไปออกกับมิวบ้างค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้ขึ้นแบบไม่ได้ขึ้นเวทีอะค่ะเขาก็จะแบบเป็นเป็นผู้มาร่วมงานอยู่ข้างล่างอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็
ไปเป็นเพื่อน
ครั้งแรกของพี่เลยเนาะที่เป็นอีเวนต์แล้วต้องขึ้นเวที
อา จริงๆอย่างการรับงานอะค่ะมิวถือว่ารับงานน้อยลงไหมคะหลังจากที่แบบเรามีครอบครัวแล้วด้วย
ค่ะก็ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ถึงกับรับน้อยลงหรอกค่ะแต่ว่าจะแบบ ก็เลือกเลือกที่เหมาะสมมากขึ้นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืม
เหมือนจะวนจะครบรอบแต่งงานหนึ่งปีกันแล้ว
อืม จะครบ
ใช่เร็วมากเลยครับ
ใช่ไหม
อ
เออ
ยังคุยกับมิวอยู่เลย
า
จริง
ว่าเผลอแป๊บเดียวปีหนึ่งแล้วอะ
อ
อืม
จะปีหนึ่งแล้วอะ
า อา
นี่จะครบรอบแล้วนะคะเนี่ยเร็วมากเลยปีนี้เหมือนแบบเรายังไม่ได้แบบทำอะไรกันเท่าไหร่เลยอ่ะก็จบไปแล้วปีหนึ่ง
อา อา อาเตรียมเซอร์ไพรส์หรือยังคะพี่เซนคะ
ยังมัน
เซอร์ไพรส์ขอแต่งงานอีกรอบเหรอครับ
อา
ครบรอบหนึ่งปีจะมี
ครบรอบหนึ่งป
อ๋อ
อะไรยังไง
ี
ก็
อ๋อ
จะมีข่าวดีเลยไหมคะ
คงมีเดทอะไรกันบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืมแต่แต่จริงๆครบรอบเอ่อครบรอบมั่นนะครบรอบแต่งเราจะไปเชียงใหม่พอดีค่ะ
อา
อืม
อา
เหมือนตอนนั้นที่มิวทำแบบเอ่อหล่อพระพุทธรูปใช่ไหมคะ
อืมอืม
แล้วรอบเนี้ยเราจะไปแบบประดิษฐาน มันเป็นวันครบรอบพอดีเลย
อืม
อาอย่างตัวเราจะได้ให้ความสำคัญกับวันครบรอบหรืออะไรงี้ยังไงบ้างอะคะ
อืม พี่เซนน่าจะให้
เออ
ก็ให้ครับก็รู้สึกว่ามันเป็นเป็นวันดีๆที่
เออ
ที่ควรจะ ฉลองจดจำกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็คงมี plan อะไรกันกับมิวบ้างเหมือนกันเลยครับ
ค่ะ นิดหน่อย
อ่ามีมีสิ่งที่มิวอยากได้ไหมคะ
<laughs> เอ่อก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ไปเรื่อยเลยค่ะ <laughs> ยังไม่ได้แบบว่ามีอะไรที่แบบอยากได้ จริงๆเป็นชิ้นเป็นอันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลายคนก็รอข่าวดีค่ะจะมีน้องยังไงไหมคะ
อา อาจะเป็น baby หรือเปล่า
ยังค่ะยังถ่ายละครอยู่เลยค่ะ
มีคนถามเยอะไหมคะ
อืม
ก็มาเรื่อยๆเลยนะคะ
อืม
ก็ถามเยอะนะครับ
จริงๆถ้า ถ้าถ้าเคลียร์ละครได้จบนี่เราจะเริ่มเลยไหมคะว่าอ่ะจริงจังแล้วกับเรื่องการมีน้องอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออไม่ว่าอาจจะ ต้องคุยกันอีกนิดนึงอะค่ะเพราะว่าเหมือนแบบพอถ้าเกิดว่ามีปุ๊บ ก็ ชีวิตก็จะ
รีบ
ค่อนข้างจะเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะคะก็อาจจะต้องแบบตกลงกันก่อนว่าจะยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม plan ไหมคะว่าอีกสักกี่ปีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อา
น่าจะแบบไม่นานนะคะ
อืม
อืม
อยากมีเลยไหมคะพี่เซน
แล้วพี่เซนล่ะคะ
โอ้ของผมอะอยากมีตั้งแต่แรกแล้วครับแต่
อา
เออ
ว่าก็
พร้อมนะเราพร้อมสตาร์ตเลยเรา
ก็ ใช่ครับแต่ว่ามันอยากให้มิวเขาทำงานก่อนอะไรเงี้ยเขายังสนุกกับงานที่เขาทำอยู่แล้วเขายังทำมันได้ดีก็ก็อยาก
พร้อมสตาร์ท
คอยคอยอ้อนอยู่ตลอดไหมคะเปลี่ยนใจไหมอะไรอย่างเงี้ย
ค่อย
อา
ก็ไม่นะครับก็ให้ให้เวลาเขาให้เขาให้เขาสบายสบายก่อนอะไรเงี้ยแล้วค่อยค่อยนั้นก็ยังได้
อา
กดดันเลยไหมคะ
มิวเหรอคะก็แรกๆก็กดดันหลังๆก็เริ่มชินแล้วค่ะก็ให้เขาพูดไปก่อนแล้วก็อืมอืมอืม
อาๆๆ
คุณแม่ล่ะคะบ่นไหมอยาก
จริงๆต้องตรวจสุขภาพอะไร
รับรู้
อยากอุ้มหลาน
กันไหมคะคือแบบตรวจสุขภาพไว้ก่อนไหม
เตรียมพร้อมไว้ก่อน
เออเตรียมพร้อมไว้ยังคะ
จริงเรามีไปตรวจสุขภาพกันแล้วนะคะ
อ
ใช่ก็ปกติกันทั้งคู่ก็เลยรู้สึกแบบอ่ะสบายใจตรวจไปก่อน
อา คือถ้ามีเราก็อยากจะใช้วิธีธรรมชาติไปก่อน
ก็
ใช่
ใช่แต่จริงๆก็มีคิด
เนาะ อืม
มีคิดเหมือนกันครับว่า
แบบเลือกเพศไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ว่า
แบบฝั่งใช้
อะไรนะ
แบบ
กลัวแบบไม่รู้ว่ามิวเขาจะพร้อมเมื่อไหร่อะไรเงี้ยก็ยังคิดอยู่เลยว่าหรือไปเก็บไข่ก่อนไหมอะไรเงี้ย
เออ อื
อืม
ม
เราจะได้ทำงานก่อน
ใช่แต่เบื้องต้นก็คงจะลองธรรมชาติก่อนนะคะ
เออๆ อาแค่แค่เป็นการพูดคุยกันเฉยๆใช่ไหมกับการฝากไข่
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับแค่ตรวจสุขภาพทั่วไปอะไรเงี้ย
ใช่ยังพูดคุย
อาๆ
แต่เท่าที่คุยกับคุณหมอก็บอกว่าเราทั้งคู่แบบสุขภาพ อะไรเงี้ยปกติก็สามารถมีเองได้ตามธรรมชาติอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อื
คุณพ่อคุณแม่เริ่มบ่นอยากอุ้มหลานแล้วอยากมีหลานแล้ว
ม
คุณแม่พี่เซนเลย
อาว่ายังไงบ้างอะพี่เซน
แม่เขาก็อยากมีหลานแล้วครับ
ก็เหมือนที่บ้านยังไม่มี
ก็ ยังไม่มีเลยครับที่บ้านยังไม่มีใครแต่งงานยังไม่มีใครมีหลานให้พ่อ
อา อา
คนแรก
แม่เลย
อา
เป็นความหวังหมู่บ้าน
ค่ะ ความหวังหมู่บ้าน
อา เขาลุ้นกับเรายังไงบ้างอะพี่เซน
เขาก็เขาก็เชียร์ให้มีนะครับแต่อย่างที่บอกก็ผมก็คุยกับเขาที่บ้านแล้วที่บ้านก็เข้าใจว่าแบบเขาอยากให้มิวทำงานก่อน
อืม
แต่ก็ส่งของมาบำรุงมิวเรื่อย
มีตุน <laughs> มีตุ๋นตุ๋นกระเพาะปลาสดมาให้มูแล้วอะ
มีส่ง อา
เออมีเงิน
แบบครีมทาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเอามาให้มูพร้อมแล้วอะค่ะ
อาๆ
มีของมีรางวัลอัดฉีดไหมคะ
แต่ ยังไม่มี
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อ่ะขออีกเรื่องนึงค่ะเห็นมิวลงรูปล่าสุดที่เป็นรูป
อืม
เหมือนรูปเซ็กซี่ของเรา
โชว์แหวนเพชร
เหมือนชุดแว่น
โชว์แหวนเพชรแต่ว่ามันก็มีแบบ
แต่คนไปโฟกัสผิดจุด
คนโฟกัสผิดจุดอ่
อ๋อ
อ๋อ
ไปแซวไปแซวเรื่อง
าเราเราเห็นคอมเมนต์ไหมคะ
แซวเรื่อง
โฟกัสในจุดว่าอะไรนะ
บอกว่า
ไปแซว
เหมือนแบบว่า
มองมองมอง
กระดาน
เออว่ามัน
แซวเป็นไม้
อ่า
อ๋อ
กระดานอะไรอย่างเงี้ย
กระดาน
ก็สวยดีออกทำไมอ่ะ
อา
จริงๆจริงๆโดนแซวตอนตอนเห็นเขาแซวเราแอบเสีย self หรือแบบว่าเอ้ยตกใจอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เราอยากให้มันแบบแบนๆด้วยซ้ำเนี่ยต้องแบบพยายามบอกช่างภาพถ่ายไงก็ได้ให้มัน
ดูหน้าสามีนะ
ทำไมอะ
แบนๆเออ เพราะว่าแบบเพราะว่ามือว่าแบบพอแบบมันแหวกลึกๆใช่ไหมคะมันควรจะแบบแบนๆแล้วมันจะสวย
เออ สวย
สวยได้อืม
กว่าค่ะมันจะได้ดูไม่โป๊อะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าเป็นความตั้งใจเลยใช่ไหมรูปนั้นว่าให้เป็นวันตั้งใจ
ตั้งใจเลยเป็นแบบ request จากมิวเลยว่าทำไงก็ได้ให้แบบ ไม่โป๊
อาๆส่วนตัวมิวมองว่าเออ
จริงๆเราเขินไหมคะว่าเออเราเขินไหมแบบต้องลงรูปปกติแล้วก็เป็นลุคแบบเรียบร้อยหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ไม่ ก็ไม่เขินนะคะก็ก็รู้สึกว่าแบบแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยจะ
อืม
ลึกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยก็โอเคแม่ก็ไม่ได้ว่าแล้วแล้วสามีก็อนุญาตก็
อาๆ
<laughs> มีบ้างนิดหน่อยค่ะ
แต่คำพูดของแบบชาวเน็ตแบบวิจารณ์อย่างเงี้ยค่ะรู้สึกเคืองบ้างไหมกับคำพูดของเขา
ไม่เคืองเลยเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นความตั้งใจอยู่แล้วว่าไม่อยากให้มันออกมาโป๊ไม่ได้อยากให้มันแบบดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมแต่ตอนนั้นเองก็คือคนก็ไปตีกันในคอมเมนต์เหมือนกันนะเข้าข้างมิวเยอะมากเลยเหมือนกันเออ
เออก็เหมือนแบบนางแบบไงเข้าใจว่าแบบ
เออ
คุณเซนห่วงไหมคะเออพอ
ไม่ห่วงเขาห่วงตัวเองดีมากอยู่แล้วนะครับเขาก็จะระวังเรื่องภาพไม่ให้โป๊มากอยู่แล้วครับ
อืม
อื
ก็โอเคจริงๆแต่ผมไม่ติดนะครับคือมิวเขาเขาเป็นคนระมัดระวังเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืมคือเราเชื่อใจเขาว่าเขามีขอบเขตในตรงนี้
ครับ
เออ
อย่างคนมาคอมเมนต์แบบนี้เราเป็นห่วงไหมคะเพราะว่าแบบเวลาลงอะไรก็จะมีคนเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ห่วงนะครับห่วงนะครับถ้าเทียบกันผมจะเป็นคนค่อนข้างส่วนตัวกว่ามิวเยอะอะไรเงี้ยก็ได้เห็นมิวเงี้ยแต่ก็ห่วงบ้างแต่เขาเขารู้ครับว่าเขาจะต้อง บริหารความรู้สึกหรือหรือคอมเมนต์อะไรยังไง
อ่ะอย่างละครละครมันจะต้องมีเลิฟทรง
อืม
love scene นะมีปามปรามอะไรไหมคะหรือยังไง
อ่า
<laughs>
ก็ไม่ได้ปรามนะครับผมว่าเขาเขาเป็นเป็นอาชีพเขาที่เขาทำแล้วเขาทำได้ดีเราก็เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ติดหรือ
อ่าต้องต้องเช็คต้องเช็คก่อนไหมฮะ
เวลาเวลานั่งดูด้วยกันเวลานั่งดูด้วยกันมันอารมณ์มันเป็นยังไงคะ
ก็แซวเขานิดหน่อยนะครับก็เออ
โอ้ ก็แซวๆกัน <laughs> ก็แซวๆกันอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
เหมือนอกเกือบหักก็มี
นิดหน่อย
เออ
นิดหน่อย
ก็คือดูด้วยกันเลยตอนตอนฉากอันนั้นนะคะ
อ่า
อ่ะเห็นดวงตาที่สามมีไหมคะ
ก็ดูอยู่ด้วยกัน ยังไม่มียังไม่ได้แบบไม่ได้แบบสวีทแบบ
อ่า
อะไรอย่างนั้นนะคะก็จะเป็นกุ๊กกิ๊กมากกว่าดวงตาที่สาม
อ่า จะต้องเป็น feel อธิบายไหมคะแบบว่าฉากนี้มาอย่าง
ต้องบอกก่อนเออ
โอ้ยไม่ต้อง
นี้นะมาอย่างนี้นะ
<laughs> ไม่ต้องค่ะพี่เซนใจดีค่ะเข้าใจทุกอย่างเลย
อ่า
พระเอกสบายใจได้
ใช่ค่ะสบายใจ
อ่ะโอเคค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ครับ
น้องมิวเราขออวยพรปีใหม่หน่อยนะคะ
ได้ค่ะ